นี่คือทีมจิตอาสานะคะ ตัวน้อยๆน้อยๆก็มาทำกันค่ะ น่ารักมากเลย มาเรียนรู้แพทย์แผนไทย จากโรงเรียนราชินีค่ะ มาเรียนรู้เรื่องแพทย์แผนไทย เราก็จะฝากอนาคตของวงการแพทย์แผนไทยไว้กับเด็กๆรุ่นนี้แหละค่ะตอนนี้เราใช้มะกรูดสดนะคะ ในการที่จะมาปอกแล้วก็เอาแต่ผิวมะกรูด ในผิวมะกรูดเนี่ยค่ะจะมีน้ำมันหอมระเหย มีคุณสมบัติในการช่วยในเรื่องของการระบบหายใจด้วยนะคะ จริงๆ แต่ว่าวันนี้เราเอาน้ำมันหอมระเหยมาใช้ในการทำน้ำมันมหาจักร มีส่วนผสมหลายตัวค่ะ ตัวนี้จะใช้สำหรับคนไข้ที่เป็นคนไข้ติดเตียงก็ได้นะคะ ใช้เรียกเนื้อจะดีมากเลย แผลกดทับดีค่ะ เป็นการนำมะกรูดที่หลังจากที่เราปอกเอาเปลือก ไปใช้ในการทำน้ำมันแล้ว เราก็จะเอาเนื้อสีขาวๆเนี่ยค่ะ มาผ่าครึ่ง นะคะ แล้วก็เอาเนื้อข้างในเนี่ยค่ะ เอาออก ให้เหลือแต่เนื้อแบบนี้ เพื่อที่ว่าเราจะไปทำลอยแก้วกัน บีบน้ำออกก่อนนะคะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องนำเข้าจากเยอรมัน ในการนำเนื้อของมะกรูดเอาออกก่อนค่ะ แล้วก็จะได้เหลือแต่เปลือกแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะคะ ว่าเมื่อเอาไปทำแช่อิ่มแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงมั่ง
แต่ถ้าลูกบางลูกมันปอกง่ายมากเลยอ่ะ
ค่ะ วิธีการทำให้เนื้อของมะกรูดนี่ออกได้ง่ายที่สุด
เอามีดไปตรงที่ขาวๆค่ะแล้วก็จับแล้วก็ดึงออกได้เลย
อ่า ดึงออกอย่างนี้เลย จากแกนกลางของเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
จากจุดจากจุดกึ่งกลางค่ะ มันจะลื่นนิดนึง เออ เนาะ มันก็จะง่ายขึ้น ไม่งั้นมันจะลื่นค่ะ แล้วก็จะหมดด้วยเกลี้ยงด้วยค่ะเดี๋ยวเวลามะกรูดแก้วออกมาจะสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ได้เนื้อของมะกรูดนะคะ ที่เราเอาไส้ตรงกลางออกแล้วค่ะ แล้วก็ไปล้างน้ำหลายๆครั้ง บีบน้ำให้แห้งค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราพร้อมที่จะมาทำลอยแก้วแล้วล่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย ต้องบีบน้ำให้แห้งจริงๆค่ะ อันนี้เป็นการทำมะกรูดแก้วนะคะ เป็นวัสดุที่ไม่ได้เหลือใช้ค่ะ เป็นวัสดุที่เราคัดออกมาเป็นพิเศษ หลังจากปอกเปลือก มะกรูดไปทำยาแล้ว ส่วนที่เหลือก็คือเอามาทำเป็นอาหารกันค่ะ
จริงๆทางเนี้ยเขียวๆต้องปาดออกนะ ถ้าอย่างเงี้ยเอามาเชื่อมแล้วเดี๋ยวมันจะขม
ค่ะ
มันต้องขาวๆแบบอ่ะขาวๆเกลี้ยงๆหน่อยเนาะ
อืม
แล้วก็ถ้าครูทำเนี่ยครูจะแช่แช่น้ำไว้เลยหนึ่งคืน
อืม อืม
มันจะไม่มีรสปลาติดเลยแม้แต่นิดเดียวจะแบบกินแล้วจะเพลินเลยล่ะ อืม แต่อันนี้อาจจะมีรสปลาติดอยู่เนาะ
ไฟแรงไปไหมคะ
อืมอ่ะลดลงได้แล้วค่ะ ลดลงนิดนึง อ่าอย่างนี้แหละ จะเริ่มจะเริ่มละลายละ
ใช้ไม้พายดีกว่าไหมคะ
ได้ค่ะ
นะ
แล้วก็
ไม้พาย
ไม้ไม้
เอาเอาช้อนไหมคะครู
ได้แป๊บนึงนะ อ่า เดี๋ยวเรานิดนึง กูไม่อยากให้มันน้ำเยิ้มกันอ่ะเยอะเยอะ อ่าว่ามา
อ่ะพอ
เทไปเลยครึ่งขวด เดี๋ยวกินน่าจะได้น้ำตาลอีกสักถุงนึงเราไม่มีละ อ่ะพ่อ ทำไม อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าวัน
แล้วเมื่อไหร่มันจะทานได้ล่ะคะพี่อีกนาน
ก็จนกว่าน้ำมันจะแห้งอะค่ะ
โอ้โห
นี่ไงถึงบอกว่ามันใช้เวลา
แล้วใครจะทำต่อจากเราเนี่ยพี่ <laughs> เราจะกลับแล้ว
ก็นี่ไง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนอื่นทำต่อเนี่ย น้ำมันนั่นไปอ่ะ
เรายังหาคนไม่ได้เลยพี่พันธุ์ใครจะทำต่อจากพวกเรา
จ้า